โอเคครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนคอมโบ ผลสายฟ้าแล้วก็หมัดมนุษย์เงือก วี สอง แล้วก็โพ วี สอง นะทุกคน stack ก็จะอัพเป็นสายนี้นะ สายผลนะ ก็คอมโบนี้ค่อนข้างที่จะ ง่ายมากนะทุกคน แต่เปอร์เซ็นต์การหลุดนี่ก็ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันเป็นหมัดมนุษย์เงือกไงทุกคน มันเลยแบบค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าใครมือเร็วก็ค่อนข้างที่จะ ต่อคอมโบเร็วๆอย่างเงี้ยก็เปอร์เซ็นต์หลุดก็น่าจะน้อยนะ โอเค คอมโบแรกก็จะเป็น ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็หมัดเหมือนเดิมนะ แล้วก็ดึงกลับมานะ อันนี้ไม่ one shot นะ แต่เกือบตายนะทุกคน เอ่อ คอมโบ คอมโบ คอมโบนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากนะทุกคน ไม่ค่อยเยอะเลย โอเค คอมโบสองต่อเลย คอมโบสองก็จะเป็น คอมโบที่แบบว่า โอกาสหลุดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน เอาโพดูดขึ้นไปแล้วก็หมัดผลัก แล้วก็ดูด one shot นะทุกคน แต่ค่อนข้างที่จะติดยากนิดนึงนะคอมโบเนี่ย โอเค คอมโบต่อไป คอมโบนี้ก็จะเป็น คอมโบแบบ ไม่ค่อยยากนะทุกคน นี่นะประมาณนี้นะ แต่เปอร์เซ็นต์การหลุดนี่คอมโบนี้นั่นจะเยอะนะ แต่คอมโบนี้แรงใช้ได้นะทุกคน one shot แล้วก็เหลืออีก skill หนึ่งเอาไว้ดึงกลับมาอยู่นะทุกคน โอเค คอมโบตอด คอมโบแถมนะทุกคน คอมโบนี้ก็เอาไว้แบบ เอาไว้ตอดหรือเอาไว้แบบ skill หมดอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็เริ่มด้วยโพนะ แล้วก็เด้งขึ้นฟ้าอะไรประมาณนี้ทุกคน เลือดก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะน้อย ค่อนข้างที่จะเหลือเยอะเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คอมโบนี้ก็เอาไว้ตอดนะ ตอน skill แบบหมดอะไรประมาณนี้ทุกคน โอเคก็ ผล สายฟ้ามันก็ค่อนข้างที่จะมี skill stun เยอะ เยอะประมาณนึงนะทุกคน แต่ว่าให้ไปเล่นแบบ พี วี พี จริงๆอย่างเงี้ยก็ ผมแนะนำให้เป็นหมัดอื่นดีกว่านะ หมัดคาราเต้นี่ค่อนข้างที่จะ มันหลุดง่ายนิดนึงนะ หมัดชุบ เออ หมัดซุป เออ ชุบอะไรวะ หมัดซุป หมัดอะไรนะประมาณนี้นะทุกคน โอเค ก็มีเพียงแค่นี้นะทุกคน ไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปกันเลยดีกว่า
I still see your shadows in my room. I can't take back the love that I give you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Easier said than done. I thought you were the one, listening to my heart instead of my head. You found another one, but I'm the better one. Won't let you forget me. I still see your shadows in my room. I can't take back the love that I give you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Easier said than done. I thought you were the one, listening to my heart instead of